ใหญ่ไปตั้งใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปยังอาจารย์ทุกๆคน รวมไปถึง เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ พบเจอกันเช่นเคยนะครับผม ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรักในนกเขาใหญ่ และการต่อนกเขาใหญ่ครับผม กับพ่อครับผมคือเก่าครับพี่น้องป้องปลายสุผู้สุคน พ่อกันย่ามมือแรกนะครับมือนี้ คลิปนี้ก็ พาเจ้ากวนอูจูเนียร์คือเก่านะครับผมออกมาเล่นปลานะครับหลังเลิกงานยามแรงๆนะครับผม มีเวลาอยู่ชั่วโมงน้อยๆนะครับ กะฝึกเรื่อยๆแหละครับฝึกให้เพิ่นเคยชิน กะ เพื่อจะได้เก่งเพื่อจะได้เป็นนกต่อน้ำพี่น้ำน้องน้ำอาจารย์หลายๆท่านนะครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับผม กะติดตามรับชมและให้กำลังใจกันไปในคลิปได้นะครับ ติดตามรับชมได้นะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผมถืออีกแล้วนะครับ แต้ม แต้มที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมยามแรงๆหลังเลิกงานนะครับ ของเจ้ากวนอูจูเนียร์นะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งตัวตนนะครับผมหมานต่อเนื่องนะครับ บินตกลงไปขางนั่นแหละครับ ถือสองขาเลยนะครับผม นี่นะครับ เต็มข้อทั้งสองนะครับผม ตัวนี้เป็นนกกุกหนึ่งนะครับ เสียงกลางลงนะครับผม นี่นะครับ โอ้ลายงามพี่น้องเลย กำลังเอานกนะครับกำลังสู่นกดีนะครับผม นี่นะครับ กวนอูจูเนียร์นะครับ ถือสองขานะครับผม แต่ว่าถือสามบ่วงนะครับ ข้างนี้ถือสองนะครับผมข้างนี้ถือบ่วงหนึ่งนะครับ ขึ้นหวานหมานเจี๊ยบคือเก่าครับ อาจารย์เก่งกองทิพย์จัดให้นะครับผม แต้มที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ นี่นะครับผม ยามแรงๆหลังเลิกงานนะครับ นะครับ เริ่มหมานต่อเนื่องนะครับผม นี่นะครับ จักนกหมานหรือคนหมานกับบ่หูนะครับ พี่น้อง เห็นว่าออกแม่นได้หลุดนะครับออกเศร้าก็ได้เศร้าออกแรงก็ได้แรงนะครับผม ตอนนี้นะครับสำหรับเจ้ากวนอูจูเนียร์นะครับผม ออกเศร้าได้เศร้าออกแรงได้แรงนะครับผม ขออนุญาตเก็บนกก่อนนะครับ ก็เก็บนกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ยางมาหอดรถแล้วนะครับ เฉลย แต้มที่ยี่สิบเอ็ดครับผมของกวนอูจูเนียร์นะครับ ย่ามมือแรกนะครับ มือเศร้ากะแต้มที่ยี่สิบจัดไปแล้วนะครับผม กับพ่อได้แก้ขึ้นอยู่นะครับผม โอ้ยางมาไกลพอสมควรนะครับผม ไม้กับไม้แถวเก่านะครับผม แถวบ้านชำแหละนะครับ ระหว่างบ้านชำแหละบ้านสะอางนะครับผม กะตำบลห้วยเหนืออำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ กะฝึกเสาฝึกแรงเนาะพี่น้องเนาะ ตามภาษานกฝึกนะครับ เพื่ออนาคตสิได้เป็นต่อเป็นหยังน้ำพี่น้ำน้องน้ำอาจารย์หลายๆท่านนะครับผม สำหรับเจ้ากวนอูจูเนียร์นะครับ นี่นะครับผม ออกเศร้าได้เศร้านะครับออกแรงได้แรงนะครับเวลาหน่อยนะครับเพราะว่าเหตุงาน แต้มที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับมื้อนี้กวนอูจูเนียร์นะครับ กา มาจากสามกกฟาร์มนะครับผม พี่ทนายดอนจังหวัดศรีสะเกษนะครับกาเฟซบุ๊กเพิ่นกะ นักรบสองแผ่นดินนะครับผมผู้ใดสนใจเรื่องนกต่อดินนะครับ ส่วนผมนี่มือใหม่นะครับผมสนใจกะ ติดต่อสอบถามผมเข้ามาก็ได้นะครับหรือสี add เฟซคุยกับ พี่ทนายเลยก็ได้นะครับผม กะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ กะพอดีพอดีนะครับบ่คำ กะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อได้รับชมคลิปใดต่อๆไปนะครับ ทีมงานใดออกไม้ก็ขอให้มันหมานเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัย มีโชคมีชัยกันสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม ท้ายคลิปนี้ ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันน้ำนะครับผม พ้อกันได้ในคลิปต่อๆไปนะครับ พอเดโมอยู่พี่น้อง นี่นะครับผม แต้มที่ยี่สิบเอ็ด มานมานคือเก่าครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษเองครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม